ในช่วง 3 ไตรมาสแรกของปี 2025 การผลิตหุ่นยนต์อุตสาหกรรมของจีนเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก เนื่องจากกำลังการผลิตที่ขยายตัวจากการยกระดับอุตสาหกรรมการผลิต และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่สำคัญ ข้อมูลจากสมาพันธ์อุตสาหกรรมเครื่องจักรกลแห่งประเทศจีนระบุว่าช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้การผลิตหุ่นยนต์อุตสาหกรรมของจีนสูงถึง 595,000 ตัว มากกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วอย่างมีนัยยะสำคัญ สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของจีน จากผลิตในจีนสู่การผลิตอัจฉริยะในจีน ได้อย่างทรงพลัง มณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน มีห่วงโซ่อุตสาหกรรมที่พัฒนาอย่างมั่นคง และมีสัดส่วนการผลิตหุ่นยนต์อุตสาหกรรมในระดับสูงของประเทศ ที่ฐานการผลิตอัจฉริยะของ Lenovo ในศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเมืองเซินเจิ้น มณฑลกวางตุ้ง วิศวกรกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นกับการปรับและทดสอบหุ่นยนต์ขั้นสุดท้าย ก่อนการส่งมอบให้กับลูกค้าในแต่ละวัน เจ้าหน้าที่ประจำฐานการผลิตแนะนำว่าช่วง 2 เดือนที่ผ่านมามีการจัดส่งหุ่นยนต์ตรวจสอบจำนวนมาก ไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเกือบทุกวัน